สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะทำอะไรกันเอ่ย
ก็หลังจากที่เราไปดูหนังเรื่อง Parasite นะคะ หรือชนชั้นปรสิตเป็นหนังเกาหลีเนาะที่ได้รางวัลปาล์มทองคำจากเทศกาลเมืองคานมาแล้วก็อินคำคำหนึ่งว่าจาปากูรี
อื ม
มันอยู่ในตอนพีคของหนังเลยถ้าใครได้ดูเนาะ
อืม อืม
เราก็แบบจาปากูรีคืออะไร หลังจากนั้นสักพักหนังก็เฉลยให้ดูแล้วมันคือบะหมี่เกาหลี ที่แบบน่ากินอะตอนนั้นดูตอนดึกแล้วก็แบบหิวมากก็เลยแบบมา
อ่า
search ดูว่าจาปากูรีคืออะไร สรุปนะคะก็คือ บะหมี่เกาหลียี่ห้อหนึ่งนะคะ ชื่อนงชิมเนาะเป็นการใช้บะหมี่สองแบบ
อืม
อันนึงนะคะก็คือ Jjapaghetti ก็อารมณ์แบบสปาเกตตี้แต่เป็นจาจังเหมียน
อ่า
คิดว่าแค่นี้ก็คงอร่อยแล้วอะ่ะเขาเอามาผสมกับ NEOGURI อันนี้เขาเขียนว่าเป็น seafood and spicy นะคะ
อืม
เอาสองตัวนี้มารวมกัน เนาะแล้วในหนังเขาจะใส่เนื้อฮันอู วันนี้เราก็ใช้เนื้อสันในสันคอของเราปกตินี่แล้วกันเนาะ
<laughs>
<laughs> โอเค เดี๋ยวจะลองทำนะคะ นี่ครั้งแรกเลย
วันนี้ซื้อมาเป็นเนื้อหมูเนาะ
ใช่ค่ะ
จริงๆเลือกเนื้อเนี่ยเราจะเลือกอะไรก็ได้แล้วแต่เนาะ
ใช่ จริงๆไม่ใส่ก็ได้ถ้าเราจะใช้เป็นหมูสันคอ
โอเค
ก็สไลด์หั่นให้เป็นลูกเต๋า แล้วเดี๋ยวก็เอาไปหมักกับ เกลือ พริกไทยแล้วก็น้ำมันมะกอก ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาต้มบะหมี่กัน ซึ่งบะหมี่สองแบบเนี้ยมันไม่เหมือนกัน แต่เราก็จะต้มเหมือนกันพร้อมกันไปเลย
อ่า
เนาะ ง่ายๆ เส้นมันมีกลิ่นต่างกันเลยอะ
ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับก็ถึงขั้นตอนต่อไปแล้วนั่นก็คือ
ต้มเส้นนะคะอันนี้จะเอา NEOGURI ลงก่อน
อ่า
อันไหนก่อนก็ได้แหละ
ต้ม4 นาทีเนาะ
เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ระหว่างนี้เราย่างหมูไหมอ๋อเราต้องใส่นี่ไปด้วย ผักแห้ง อันนี้ของ Jjapaghetti
อ่า
ก็ต้มไปทีเดียวเลย แล้วก็ของ NEOGURI ก็มีนะคะ ตาดามอันนี้จะเป็น สาหร่ายและแครอท เอาให้หมด เอาให้หมด4 นาทีแล้ว หลังจากที่เราหมักหมูหรือเนื้ออะไรต่างๆของเราไปเมื่อกี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาย่างในกระทะมากริล หมดเลยดีกว่า ต่อไปเราก็มาใส่ผง อันนี้เป็นผงของ Jjapaghetti นะคะ จะเป็นผงสีดำๆแบบนี้ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ ผงปรุงของรส Seafood and Spicy นะคะ หรือ NEOGURI ลงไป อันนี้จะเป็นรสต้มยำ น้ำมันจากถุงของ Jjapaghetti นะคะ ใส่ไปเลย โอเค ใส่ทุกอย่างหมดละ อุ้ย น่ากิน เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูจาปากูรี สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูจาปากูรีจากเรื่อง Parasite
อ่า
มันก็เป็น เมนูที่น่าจะเป็นเมนูประจำของเรา ได้เลยอะ
อืมอร่อยชิมเส้นก่อนชิมเส้นก่อน อืม อร่อยอร่อย
โอเค
อร่อยเนาะ
อร่อย
โอเค
ฝากกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับ